สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็ วันนี้นะครับเรามาชม n.northiana นะครับ ซึ่งผมว่ามาชมตอนนี้มันดูแบบ สีสดใสดีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆนะครับ เราจะเริ่มจาก กระถางก่อนนะครับ สำหรับ n.northiana ต้นนี้นะครับ นิดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น วิสเบอร์วิเก้นะฮะ อ่า ตรงนี้นะครับเป็น เป็นต้นของเขานะครับ นี่เป็นเสียบยอดนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู รอยเสียบ ไม่โฟกัสนะครับ แปลกเหมือนกัน อ่าเนี่ยนะครับ อันนี้คือรอยเสียบของเขานะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นตอนะ ตอเขาก็มีวัชพืชเพียบเลยนะครับ ผมใส่ หินภูเขาไฟไปนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ กำจัดวัชพืชนะครับ เดี๋ยวก็ต้อง มาจัดสักหน่อยแล้วแหละ นะครับ ออกสนาเลยนะครับ อันนี้เป็นกระถางอ่าสิบ สิบนิ้วเนาะสิบนิ้วนะฮะสิบนิ้วทรงทรงเตี้ยนะฮะ โดยประมาณนะครับสิบนิ้ว นะครับ ก็ยาวมาครับ อ่าม้วนนะครับม้วน ม้วนปั๊บ เนี่ยนะฮะ ตามนี้มานะฮะ อ่า ตามมาปุ๊บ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 นะครับ ให้ดูที่ใบเขาก่อนนะครับที่เขาใหญ่ได้ขนาดนี้นะครับเพราะว่า กล้องมันสั่นเพราะยุงมันกัดนะครับเพราะใบเขานะครับก็ประมาณ สองฟุต นะครับ สองฟุต กว่าๆนะครับ ใบนะฮะ อันนี้รู้สึกว่าจะ น่าจะป่องแล้วนะเดี๋ยวๆ ไม่กล้าแกะ อืมฮึ อ๋อ ครับ ป่องแล้วครับอันนี้ป่องแล้วนะฮะ อ่า นะครับ อันนี้ดูดูดูใบเขานะ ฮะ เนี่ยฮะ ยาวไปปุ๊บ โน่นนะฮะ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวขยับไปใกล้นะ ดูลักษณะหม้อของเขานะครับอันนี้น่าจะเป็นหม้อที่ผมว่า เริ่มจะจะอัพแล้วนะฮะ อ่าแต่ยังแบบกึ่งอัพ กึ่งโลนะฮะใหญ่มากนะฮะ ดูนะฮะ นะฮะ ถ้ามาดูด้วยตาเปล่า <laughs> ตาแบบไม่ใช้กล้องเลยผมว่า มันใหญ่จริงๆนะฮะ จากที่ดูที่เลี้ยงมาครับใหญ่กว่า ทางกาต้านะครับ ดูปากนะครับ ดูหมัดผมนะครับ อ่านะฮะ มือไม่ใช่หมัด อ่ากำหมัดกำหมัดเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ เดี๋ยวถ้าเต็มฟอร์มผมไม่ใช่เต็มฟอร์มก็คือว่า ถ้าเขาบานเต็มที่นะครับ ก็น่าจะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ซื้อมาเสียบยอดโดยเฉพาะนะครับ n.northiana ถ้าจะให้ดีก็ส่วนใหญ่เสียบยอดหมด นะครับผม โอเคนะครับ วันนี้พามาชม n.northiana แค่นี้ก่อนนะครับ ยุงเยอะมากเลยนะครับผม ยังไงนะครับ ค่อยมาติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ